ทุกคนล้วนตายหมด นี่จ้ะ คุณพ่อของอุบาสกชัยชนะกิติโสภาพันธ์ ชื่อคุณพ่อบุญชัยกิติโสภาพันธ์ เกิดวันพุธมรณะวันอาทิตย์ นี่นะจ๊ะ อาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคมสองห้าสองกี่วันมาแล้วจ๊ะเนี่ย สามวัน เสียชีวิตไปสามวัน ด้วยอาการปอดติดเชื้อรุนแรงนี่เนาะ อืม โอ้ คุณพ่อของอุบาสกในวัดนี่ เขตใน เมื่อ ท่านเสียชีวิตแล้ว กายละเอียดก็หลุดออกมาจากกายหยาบ แล้วก็ออกมานั่งงงๆอยู่กับพื้น นึกภาพตามเราจะพระวาดไม่ทันนะ กายละเอียดหลุดออกมาในช่วงแรกๆผู้ตายยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว นี่นะจ๊ะ เพราะสติของผู้ตายยังไม่สมบูรณ์เต็มที่มันมีอาการคล้ายๆกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่น หลุดออกไปเนี่ย พอหมดอายุไข แต่ได้ความที่ผู้ตายรู้สึกคิดถึงและเป็นห่วงครอบครัวเป็นอย่างมาก อันนี้เป็นความคิดสากลเลยนะจ๊ะทุกคนจะห่วงครอบครัว ถ้าไม่ได้เตรียมตัว ศึกษาเรียนรู้วิธีการที่จะจากโลกนี้ไปอย่างไร จึงทำให้กายละเอียดแวบกลับไปที่บ้านในทันที เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วผู้ตายก็ได้แต่ยืนมองซ้ายมองขวา นี่ไม่รู้ตัวว่าตายนะจ๊ะ มองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่มีใครเห็นหรือมีใครสนใจเลย แม้แต่เพียงคนเดียว บางทีก็เห็นคนที่บ้านร้องไห้ พยายามเข้าไปบอกเขาว่า ร้องทำไม นี่ ฉันอยู่ตรงนี้เอออย่างนี้นะ แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเนี่ยคนละภพภูมิมาแล้ว พอเป็นแบบนี้ผู้ตายก็เลยทำอะไรไม่ถูกแล้วก็รู้สึกสับสนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตอนนี้ ก็เราเห็นเขาชัด ได้ยินเสียงเขาก็ชัด แล้วเราก็เห็นตัวเราก็ยังเป็นตัวเราอยู่เนี่ย แล้วพูดเราก็ได้ยินเสียงของเราแต่ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงของเรา แล้วเขาร้องไห้ทำไมนะ เออเราอุตส่าห์กลับมาจากโรงพยาบาลนี่ไง นี่เนาะ พอก็สู่วันที่สามนับจากวันที่ผู้ตายได้เสียชีวิต ก็ มีพระ มีพระองค์หนึ่ง ไปโปรดผู้ตายถึงที่บ้าน
สาธุ
แต่ท่านไม่ได้เดินไป
อ่า
ผู้ตายเมื่อมองเห็นพระ โอ้ เลยรีบก้มลงกราบพระองค์นั้นน่ะ
สาธุ
โอ้ องค์นี้ องค์นี้ มหัศจรรย์น่ะ ด้วยความรู้สึกดีใจและปีติใจเป็นอย่างมาก ที่พระ ไปโปรด มาโปรดที่บ้านนี้นะ พอดีใจ ปีติใจบุญก็เริ่มได้ช่องส่งผลเออ พระผู้ตายก็ก็สั่งสมบุญมา ให้ลูกชายมาเป็นอุบาสกในวัดนี่ สร้างบุญบารมี เอากายที่ พ่อกับแม่ให้มาสร้างความดีสร้างบารมี ทำให้กายของผู้ตายเริ่มใสขึ้น สว่างขึ้น กว่าตอนแรก จากนั้นพระองค์นั้นก็ได้บอกกับผู้ตายว่า ไม่ใช่ครูไม่ใหญ่นะไม่เกี่ยวนะ เธอรู้ไหมเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ควรทำคือ ไม่ต้องเป็นห่วงใครแล้ว ตายแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปนั่งธรรมะที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์เออ ให้ นึกถึงพระในตัว และบุญทุกบุญที่ได้เคยทำเอาไว้ นี่นะ หลังจากนั้นพระก็นำกายละเอียดของผู้ตายแวบไปที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์
สาธุ
โดยวิธีพิเศษ
ว้าว
แต่ไม่บอก
อ่า
และสอนให้นั่งธรรมะ พระท่านสอน ให้นึกถึงองค์พระ ภายใน และนึกถึงบุญที่ตัวเองได้เคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นบุญจากการที่ลูกชายได้เคยบวชพระ นี่ไงนี่ไง และบุญจากการที่ลูกชายได้เข้ามาเป็นอุบาสก ช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา หรือบุญที่ตนเองเคยร่วมทำกับหมู่คณะ เวลามีงานบุญใหญ่ๆนะ รวมไปถึงบุญเล็กบุญน้อยต่างๆที่บุตรตายได้เคยทำมาในสมัยที่ยังมีชีวิต คือถือว่าโชคดีมากที่มีพระไปโปรดอย่างนี้นะ มีบุญมาก มีงี้ไม่มากไม่มากนะจ๊ะจำนวนไม่มากมีพระไม่โปรด แม้ในขณะนี้กาลีของผู้ตายก็ยังคงนั่งมาที่อยู่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อนึกถึงองค์พระภายใน และก็นึกทบทวนบุญที่ตนเองได้เคยทำมา ในระหว่างที่ ผู้ตายกำลังนึกทบทวนบุญอยู่นั้นที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์นี่ ผู้ที่เป็นลูกชายเนี่ย ที่เป็นอุบาสกอยู่ในวัดอ่ะควรจะหมั่นไปเยี่ยมเยียนไปพูด ทบทวนบุญให้คุณพ่อได้ฟังแม้ไม่เห็นท่านก็ตาม ท่านก็เห็นเราและก็ได้ยินที่เราพูด และเป็นการ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านอีกวิธีหนึ่งด้วย เพราะที่ตัวท่านจะได้นึกถึงบุญได้ง่ายขึ้น ยิ่งเห็นลูกชายจะยิ่งปลื้ม ไม่ว่าจะเป็นบุญที่ท่านเคยทำด้วยตัวเองหรือบุญที่ ตัวของเราได้เคยทำให้ท่านน่ะ นี่นะเพราะฉะนั้นลูกชายต้องไปเนาะ ลูกชาย รู้ตัวเปล่าชื่ออะไรเนี่ย
ชัยชนะ
ใช่สำหรับบุพกรรมที่ทำให้ผู้ตาย ต้องมาตาย ด้วยโรคปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงเนี่ย สาเหตุเป็นเพราะวิบากกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผล นอกจากนั้นยังมีกรรมในอดีตอีกชาติหนึ่ง ที่ผู้ตายได้เคยเกิดใน ครอบครัวเกษตรกรรม และเคยใช้แรงงานสัตว์อย่างทารุณ ในชาตินั้น ผู้ตายได้ใช้กำลังบังคับ ควายที่มีอยู่เพียงตัวเดียว โอ้ ทั้งบ้านมีตัวเดียว ใช้อเนกประสงค์ โดยมันไถนาให้เสร็จ ก่อนที่จะหมดฝน บอกมันแล้วก็ชวนมันแล้วก็ไปกับมัน นี่นะ ไปให้รีบๆทำให้เสร็จๆซะ แม้ในช่วงที่ มันล้มป่วย ผู้ตายก็ไม่ไหวบังคับให้มันออกมาไถนา นั่นเป็นอดีตชาตินะ จากวิบากกรรมในครั้งนี้เนี่ย มารวมกับวิบากกรรมจากการฆ่าสัตว์ทำอาหาร หลายๆครั้ง จึงส่งให้ผู้ตายป่วยเป็นโรคปอดติดเชื้อและเสียชีวิตในที่สุด ตอนนี้ให้ลูกชายไปเยี่ยมตรงนั้นเนี่ย แต่หลังจากนั้นจะไปไหนว่ากันอีกอีกเรื่องหนึ่ง นี่นะจ๊ะ นี่สำหรับตรงนี้นะ